ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนแห่งประเทศไทยจำกัด หรือชสค เป็นชุมนุมสหกรณ์ระดับประเทศที่จัดตั้งขึ้นและดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีวิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงกับภารกิจต่างๆของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไว้ว่า ชสค มั่นคง สมาชิกเข้มแข็ง บนจิตตารมณ์ คุณธรรม และธรรมาภิบาล ให้คนเครดิตยูเนี่ยนพึ่งตนเองได้ โดยอาศัยหลักจิตตารมณ์สี่ประการ อันประกอบด้วย สนใจ ห่วงใย แบ่งปัน และรับใช้ และคุณธรรมห้าประการ อันได้แก่ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นใจกัน และความไว้วางใจกัน เพื่อพัฒนาคนให้รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และบรรลุความสมดุลทั้งสามด้านก็คือ ด้านจิตใจ ส่งเสริมให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้มีความกินดีอยู่ดี และด้านสังคม ส่งเสริมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ซึ่งมีภารกิจหลักในการพัฒนาคน พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ภายใต้อุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ โดยการสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนั่นเอง ชสค ให้การสนับสนุนสหกรณ์สมาชิก ซึ่งก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนและกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนทั่วประเทศกว่า เก้าร้อย แห่ง มีสมาชิกรายบุคคลกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน และสินทรัพย์รวมกว่า แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท และเพื่อให้การบริการอย่างทั่วถึง ชสค ได้กระจายอำนาจหน้าที่ไปสู่ภูมิภาคต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการและใกล้ชิดกับสหกรณ์สมาชิกมากขึ้น โดยแบ่งออกเป็น หก สาขา ดังนี้ หนึ่ง ชสค สาขาภาคเหนือ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ สอง ชสค สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น สาม ชสค สาขาภาคตะวันออก ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี สี่ ชสค สาขาภาคกลาง ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชัยนาท ห้า ชสค สาขาจังหวัดเพชรบุรี ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี และ หก ชสค สาขาภาคใต้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชสค ทั้ง หก สาขา มีหน้าที่หลักในการบริหารจัดการด้านธุรกรรมทางการเงิน และให้บริการแก่สหกรณ์สมาชิกทั้งทางด้านข้อมูล ด้านสถานที่ ด้านบุคลากร ด้านธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ รวมถึงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตลอดจนการเผยแพร่จัดตั้ง ส่งเสริมพัฒนา ดูแล และสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆ ของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ชสค ซึ่งเป็นองค์กรกลางของขบวนการ ทำหน้าที่ให้การสนับสนุน และส่งเสริมสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนในประเทศไทย โดยมีภารกิจที่สำคัญ สี่ ด้านด้วยกัน โดยแต่ละด้านมีความสำคัญดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การเผยแพร่ จัดตั้ง และส่งเสริม ชสค มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการบริหารจัดการ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินกิจการของสหกรณ์สมาชิกให้มีความเข้มแข็ง ทั้งด้านการขยายฐานสมาชิกรายแห่ง รายบุคคล ด้านธุรกรรมทางการเงิน และส่งเสริมประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการชสคสาขา เพื่อให้ตรงกับแนวนโยบายของอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในเรื่องปิดบัญชีของสหกรณ์และความเข้มงวดในการตรวจสอบภายในสหกรณ์ ด้านที่สอง การให้การศึกษาอบรม เพิ่มองค์ความรู้ในด้านการบริหารจัดการสหกรณ์ให้แก่อาสาสมัครเครดิตยูเนียน อันได้แก่ คณะกรรมการดำเนินการ คณะผู้ตรวจสอบกิจการ รวมถึงผู้จัดการสหกรณ์ ทั้งด้านการบริหารจัดการ ด้านจิตรมณ์ คุณธรรม และธรรมาภิบาล โดยมีสถาบันพัฒนาเครดิตยูเนียน เป็นตัวกลางในการจัดโครงการฝึกอบรมให้แก่สหกรณ์สมาชิก นอกจากนั้น ชสค ยังได้มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแบบรอบด้าน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัล ด้านที่สาม เป็นศูนย์กลางทางการเงิน ชสค เน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงิน อย่างการให้บริการด้านสินเชื่อในรูปแบบของตั๋วสัญญาใช้เงิน และเงินฝากประจำ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก ด้านที่สี่ การจัดสวัสดิการและการสงเคราะห์แก่สมาชิกสหกรณ์และครอบครัว ชสค ได้เร่งพัฒนาปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆ ให้ครอบคลุมและตรงกับความต้องการของสมาชิกสหกรณ์ และส่งผลดีต่อผลการดำเนินการของสหกรณ์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่สมาชิกสหกรณ์และครอบครัว ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ได้คลี่คลายลงและมีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับ เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนสามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหลายๆอย่าง พร้อมที่จะพัฒนาความสามารถของตนเองเพื่อก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ โดยอาศัยแนวคิดและหลักการสหกรณ์ควบคู่กันไปได้อย่างต่อเนื่อง ชสค ได้ร่วมมือกับเครือข่ายขบวนการสหกรณ์ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย และชุมนุมสหกรณ์ระดับประเทศ ตลอดจนสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมพัฒนา และเป็นประโยชน์ต่อสหกรณ์เครดิตยูเนียนทั่วประเทศ อีกทั้งชสคยังได้รับความร่วมมือจากองค์กรต่างประเทศ และได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตในเอเชีย เอ ซี ซี ยู และ World Council of Credit Unions ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับนานาชาติ จากกลุ่มอาสาสมัครเพียง สิบสาม คน รวบรวมเงินทุนสะสมจำนวน สามร้อยหกสิบ บาท ความศรัทธาที่มีต่ออุดมการณ์ของอาสาสมัครที่มุ่งมั่นและตั้งใจนั้น ได้สร้างคุณประโยชน์มากมาย ประกอบรวมกันเป็นรากฐานที่เติบโตและแข็งแรงขึ้นอย่างในปัจจุบัน โดยการนำของบาทหลวงอัลเฟรดบอนแนง บิดาแห่งการสหกรณ์เครดิตยูเนียนในประเทศไทย และนายแพทย์ชวลิตจิตรานุเคราะห์ แพทย์อาสาสมัครจากชมรมแพทย์คาทอลิก ได้ร่วมกับชาวบ้านและกลุ่มอาสาสมัครจัดตั้งเป็นกลุ่มเครดิตยูเนียนแห่งศูนย์กลางเทวาขึ้นเป็นแห่งแรก ณ สลัมดินแดงห้วยขวาง และร่วมกันปลูกฝังแนวคิดการประหยัดและอดออม เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิตให้กับคนในชุมชน และร่วมกันส่งเสริมจัดตั้งเป็นกลุ่มเครดิตยูเนียนขึ้นมา จากนั้นจึงจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนต่อไป จากก้าวแรกที่ยังอยู่ในความทรงจำจนถึงปัจจุบันที่เติบโตและแข็งแรง กระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนของเราได้สร้างโอกาสหลากหลายด้านให้กับมวลสมาชิก ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจตลอดระยะเวลา ห้าสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ชสค ในฐานะองค์กรกลางในการเชื่อมโยงสหกรณ์เครดิตยูเนียนเข้าด้วยกัน จะขออยู่เคียงข้างสหกรณ์สมาชิกทุกแห่ง รวมถึงกลุ่มเครดิตยูเนียนทุกกลุ่ม และจะคอยให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ อย่างเต็มที่ ร่วมกันสร้างสรรค์กระบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียน ให้เป็นแหล่งเงินทุน และสวัสดิการชุมชน ที่ประชาชนรากหญ้าสามารถเข้าถึงและพึ่งพิงได้ในยามเดือดร้อน ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนว่า สหกรณ์เครดิตยูเนียนของเราคือ องค์กรทางการเงิน และสวัสดิการของชุมชนเพื่อชุมชนอย่างแท้จริง